So whatever you play, pay with Razer Gold.
และถัดมาอีกจนถึงเลเวลห้าสิบ ก็จะมีทางด้านของชุดแดงกับหัวแดงด้วยนะครับ จะมาเป็น สอง ชิ้นนะ สวัสดีครับ และกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับผมก็มี Spoil Royal Pass M สิบสาม ตั้งแต่ อาร์ พี Level หนึ่ง จนถึง อาร์ พี Level ห้าสิบ พร้อมกับของรางวัลการไต่แรงในซีซั่นหน้าอีกด้วยนะครับ และก็ Cycle สาม ติดกันด้วยนะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ Royal Pass กันก่อนละกันนะครับ ว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะ และตัวปืนเองก็จะเป็นปืนที่ออกแนวสไตล์คล้ายๆกับ Hyper Beast ใน ซี เอส โก นะ ที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้เนาะ Carnivorous Mini สิบสี่ สวยมากๆใช้ได้เลยสำหรับตัวชุดนะครับก็จะเป็นดังนี้เลยนะ Trendy Hiker Set นะครับพร้อมกับหัวของเขานั่นเอง ค่อนข้างเท่เลยนะผมว่าใช้ได้มากๆเลยนะครับสำหรับซีซั่นสิบสาม และส่วนหัวก็จะอยู่นะเลเวลห้าเหมือนเดิมนะครับเล่นไปอีกเรื่อยๆนะเลเวลสิบก็จะมีทางด้านของตัวหมวกมาให้ด้วยนะ Wide Rave Helmet เป็นหมวกแนวสไตล์สีม่วงๆนีออนนีออนเนาะก็ถือว่าโอเคใช้ได้เหมือนกัน ไปอีกเรื่อยๆนะเลเวลสิบห้านะครับก็จะมีท่าเต้นฟรี Like Dance ก็เหมือนยกนิ้วให้อารมณ์ประมาณนี้ครับแบบชอบชอบประมาณนั้นเนาะก็ถือว่าโอเค และรางวัลของ Elite นะครับก็จะมีอวตารและก็ตัวที่ห้อยกระเป๋านั่นเอง High Tech Ornament เล่นไปอีกเล็กน้อยจนถึงเลเวลยี่สิบนะครับก็จะเป็นร่มชูชีพแบบฟรีนะครับ Phantom Lover Parachute ก็โอเค และสำหรับ Elite นะครับก็จะเป็นทางด้านของ Chick Pea Smoke Grenade ก็ดูน่ารักดีนะ ผมว่าใช้ได้เลยนะ และเลื่อนลงมาอีกนะครับนะเลเวลยี่สิบสามก็จะเป็นทางด้านของหัวฟรี Football Star Cover เป็นเหมือนแบบอเมริกันฟุตบอลนะฮะ และตัวชุดของเขาด้วยนะ Football Star Set นะเลเวลยี่สิบห้านะครับ ถือว่าเป็นชุดฟรีที่โอเคนะผมว่าไม่แย่เลยไม่แย่เลย และเลื่อนมาอีกนะเลเวลสามสิบนะครับใน Elite ก็จะมีเครื่องบินมาให้นะครับ Corrosive Marsh Finish เท่ดีนะ สวยดี เหมือนไอตัวแบบต้นไม้กินคนอ่ะ เออ เหมือนประมาณนั้นนะฮะ และมีท่าเต้นมาให้ด้วยนะครับ Noctum Terror น่าจะประมาณนั้น อ่าก็เดี๋ยวต้องดูกับชุดเลเวลร้อยเนาะ เลื่อนมาอีกจนถึงเลเวลสามสิบห้านะครับ ก็จะมีปืน เอ็ม เค สี่สิบเจ็ด ฟรีนะครับ Steam Gear ก็โอเค ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะ ก็โอเคซะมากกว่า และฝั่ง Elite นะครับ ก็จะมี Custom Status Royal Pass อันนี้น่าสนใจมากๆนะ เพราะอันนี้นะครับ เอาไว้สำหรับสายที่ชอบโพสต์ Status หรือโพสต์ในโมเมนต์นั่นเอง สามารถเอาไปใช้ตกแต่งเป็น background ได้ อันนี้โอเค อันนี้ดูน่าสนใจนะ น่าสนใจมาก เป็นของเล่นใหม่เลยนะเนี่ย แต่เลื่อนมาอีกนะ เลเวลสี่สิบ นะครับ ก็จะมีปืน เอ็ม เจ็ดหกสอง Golden Rose นะ อันนี้สวยมากๆเลยนะ ผมว่าใช้ได้เลย ขาวดำทองเนี่ย สวยสวยสวย ชอบมาก ชอบมาก เป็นปืน อาร์ พี ที่ใช้ได้เลยแหละ และถัดมาอีกจนถึงเลเวลห้าสิบ ก็จะมีทางด้านของชุดแดงกับหัวแดงด้วยนะครับ จะมาเป็น สอง ชิ้นนะ Noctum Terror Cover ก็ดูเก๋ดีแหละ ออกแนวเป็นพืชๆเนาะ เหมือนอย่างที่ผมบอกครับ ต้นไม้กินคนนะ ก็ถือว่าสวยดีสวยดีเก๋ดีเก๋ดี ต้องดูพร้อมกับท่าเต้นนะฮะ ถึงจะเข้า เออเออเหมาะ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 กับท่าเต้นเหมาะกับท่าเต้นใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ช่องทางเติมเกมสุดคุ้มกว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนี้ทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือแม้กระทั่ง Gift Voucher ก็ตาม เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางร้านเองก็ปลอดภัยแน่นอน เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้น และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at richman shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com นะครับ
แต่ถ้าเกิดเรามาดูทางด้านของไฮไลท์ที่เขาจะเอามาโชว์ในซีซั่นสิบสามครับก็จะเป็นดังนี้เลยนะเผื่อเราขาดอะไรไปเนาะตัวชุด Nocturne Terror Set ตัวปืนนะครับ มีอยู่ สี่ กระบอกด้วยกันนะ กระบอกหนึ่งที่เรายังไม่เห็นก็คือ Blue Bramble Thompson เอส เอ็ม จี นะครับ ที่ดูค่อนข้างเก๋เลยนะ และผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นจากการแลกนะครับ แต่เหมือนจะมีอีกชุดหนึ่งให้แลกด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นชุดไหนนะ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงเนาะ และเหมือนว่าใน M13 นี้เองนะครับ ก็ยังมีทางด้านของ skin Helicopter ให้อีกด้วยนะครับ Shadow Wine Wingman ไม่แน่ใจว่าต้องแลกหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าอาจจะต้องแลกนะครับ เป็นคะแนนแลกแบบเอาไว้สุ่มนั่นแหละ สุ่มใน อาร์ พี นั่นแหละครับ ซึ่งก็ไม่ได้ดูเก๋ขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็เป็น skin Wingman อันแรกเลยที่ไม่ต้องเติมอะไรมากมายนะครับ จริงๆมันก็ต้องเติมแหละ แต่ก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะว่าจะต้องเยอะขนาดนั้นหรือเปล่านะ แต่ก็ดูน่าสนใจน่าสนใจมากๆนะครับ และอีกหนึ่งชุดนะครับที่จะมานะครับ ก็ชุดนี้เลยที่ผมคาดเดานะครับ Mecha Sanctum เป็นชุดที่เหมาะกับการเป็นชุดแดงมากเลยนะ เท่นะ เท่นะ ผมว่าโอเคมากๆเลย ซึ่งก็อย่างว่านะครับ น่าจะมาในเชิงของการแลกนะครับ ผมไม่ชอบหัวแต่ผมชอบชุดมากอะ่ะ มันดูเท่อะมันดูดุดี พร้อมกับปืนทอมสันที่น่าจะต้องแลกเหมือนกันนะครับ Blue Bramble Thompson เอส เอ็ม จี ผมว่าอันนี้สวยนะ ใช้ได้เลย สวยมาก สวยมาก และสำหรับของรางวัลการไต่แรงในซีซั่นหน้านะครับ อันนี้คือของรางวัลชุดแดงและของแดงนะ ที่จะได้เมื่อเราไต่แรงเอสได้ครบ สาม ซีซั่นติดนะครับ สวยมากๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปไต่แรงให้ติดเอสกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับของรางวัลพวกนี้นะ และเป็นกระดาน hoverboard แบบสีแดงขาวนะครับ แต่สำหรับของรางวัลในการไต่แรงในซีซั่นหน้านะครับ ซี สาม เอส เจ็ด ก็จะเป็นดังนี้เลยนะครับ อันนี้คือส่วนหัว ส่วนหน้ากาก ส่วนชุดนะครับ และส่วนผ้าปิดปากนั่นเอง ผมว่าซีซั่นหน้าสวยมากเลยนะ สวยจริง ครบเซตนี่สวยมาก สวยมาก ชอบเลยแหละ ร่มชูชีพ ซี สาม เอส เจ็ด นะครับ ตัวอวตารและก็ตัวกรอบนั่นเอง โดยรวมก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับใครที่คิดว่ายังไงมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับซีซั่นหน้าเนาะสำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเย้